อ๋อตอนวันเกิดย้อนไปเมื่อสามเดือนที่แล้ว
ต้องเกริ่นก่อนนะ
จำแทบไม่ได้แล้วนะคะก็ ก็สนุกดีค่ะในงานวันนั้นก็แบบว่ามีเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นงานวันเกิดที่แบบว่าเออโอเครวมคนที่เรารักไว้ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอืมอ่าเขาตั้งใจทำให้เขาก็ต้องขอบคุณเขา นะคะ <laughs> แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แบบว่ามาร่วมงานในตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นมันก็สถานการณ์มันยังไม่แย่เหมือนตอนนี้เนอะก็เออตอนนั้นก็ยังแบบว่าสนุกสนานปาร์ตี้กันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละค่ะก็เลยก็เลยโอเคก็คือเป็นงานวันเกิดที่ค่อนข้างที่จะ happy แล้วก็แล้วก็ได้ได้ได้มีความเซอร์ไพรส์อะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็เปย์เพื่อนเนาะ
แล้วก็ อะไรนะ
ให้แฟนของให้
อ๋อเราเป็นคนชอบแบ่งปันค่ะ
ค่ะ
เราแบ่งปันได้หมด
เออ
ถ้าคุณไปอยู่ในงานวันนั้นดิฉันก็สามารถแบ่งปันให้คุณได้เหมือนกัน
โอ้
จริง
เราไม่ถามเขาเลยคะว่าเขาอยากแบ่งปันด้วยหรือเปล่าแฟนเราอะ
ๆไม่ถามแล้วค่ะแล้วถามเขาก็เขาก็ไม่เขาก็ไม่บอกเขาก็ก็จะเงียบไงเขาเป็นคนเงียบน้ำลายบูดก็จะไม่พูดเราก็จะตัดสินใจให้เลย
เอาแต่ดูเขา happy เนาะ
แชร์เลยอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนน่ารักค่ะคืนนี้เขาน่ารักอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นเราก็ชอบก็รู้ว่าเพื่อนๆก็จะแบบว่าแอบแอบกรีดกรีดเขาอยู่แล้วบรรดาสาวโสดทั้งหลายไม่โสดก็มีเชียร์ก็เชียร์ก็กรีดอยู่อืมใช่หอมเลยใช่ถูก
เออ
ไม่ว่า ไม่ห่วงคือแค่ได้อยู่กันเหมือนเพื่อนมากเลยอะค่ะกับนิกอะคบกันเหมือนเพื่อนกันแบบว่าสบายใจอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเราก็รู้จักนิสัยกันแล้วค่อนข้างชอบอะไรแบบคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นทำทำเป็นเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเออเราเล่นกันเหมือนเพื่อนอะเราไม่ได้ซีเรียสหรือห่วงเขาในความรู้สึกที่มันเหมือนความรู้สึกของคู่รักอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยเออ
แต่เขาหล่อมากเลยนะคะ
คุณพูดรอบที่สิบแล้วนะคะคุณรู้ตัวไหม <laughs> ก็น่ารักค่ะเขาก็น่ารักเขาหล่อเขาหล่อค่ะอ่า
ภูมิใจไหมคะแฟนหล่อ
อ่าก็ก็ส่งมาขนาดนี้ก็ภูมิใจค่ะภูมิใจค่ะ
ขอบคุณเขายังไงไหมคะที่เขาเหมือนว่า
เขาหล่อ
ทุ่มให้เรา
<laughs> ก็ขอบคุณเขาตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเขารู้ว่าชมว่าเขาหล่อเขาก็จะดีใจมากเนี่ยก็ happy
อ่าจริงๆในในความรู้สึกเราหล่อไหม
เขาก็น่ารักนะ คือเราอ่ะไม่ได้มองเขาที่ความหล่ออะค่ะ คือเรามองเขาที่ว่าเขาเขาทำให้เราสบายใจในในจุดในข้อดีของเขาอะนะคะ ที่เป็นข้อดีที่ทำให้เรารู้สึกว่ายึดติดได้ เพราะรู้สึกว่ามัน เขาเป็น safe zone ของเราอะค่ะ แล้วก็แบบให้กำลังใจ ไม่ค่อยทะเลาะทะเลาะกันน้อยมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีความเขามีความเป็นตัวเองตัวของตัวเองสูง เราก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูง เราสองคนสามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองกันได้ แต่แบบมาเจอกันครึ่งทางอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราไม่ต้องเปลี่ยน เขาก็ไม่ต้องเปลี่ยน คือเข้าใจในหน้าที่การทำงานกัน เขาเข้าใจในงานของเกรซแบบมาก แบบว่า
ฉากเลิฟซีนก็ไม่ไม่
ไม่ไม่มีปัญหาอะไรเลยใช่ค่ะ
ไม่ติด ไม่ดู
ไม่ดูใช่ <laughs> บ้าก็ดูค่ะก็ติดตามผลงานอะไรอย่างเงี้ยอืม
เขาแซวออกอาการแซวๆแบบกึ่งกึ่งหวงหวงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีค่ะไม่ค่อยก็จะแบบว่าเออแซวๆแบบโอ้โหอันนี้แบบอืมอันนี้แหมดุเดือดนะอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นก็แซวแบบแซวแบบขำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีการแบบว่าหึงจริงจังอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยอืมใช่
อันนั้นแหละเผื่อ อ่ะวันเกิดจัดเต็มแล้ววาเลนไทน์จ้า
วาเลนไทน์เนี่ยยังคิดอยู่เลยเนี่ยอีกสองวันยังหาที่ลงไม่ได้เลยอะยังไม่รู้เลยว่าจะไปกินข้าวที่ไหนก็บอกเขาแล้วว่าถ้าไม่กินที่ไหนถ้าไม่ไม่หามาหาที่กินไม่ได้ก็มานั่งกินชาบูกันที่บ้านดิฉัน
อ่า
กับครอบครัวดิฉันมันก็เป็นวันของความรักเหมือนกันอ่า
อ่า
มันไม่ได้ว่าต้องไปกินกันสองคนถูกไหมคะก็นั่นแหละเพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวนี้เอ่อร้านอาหารนะคะเขาก็ต้องเว้นระยะห่างแล้วเขาก็รับจำนวนโต๊ะได้น้อยขึ้น เพราะฉะนั้นน่ะก็เลยไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องไปกินแย่งกินกับใครไปอยู่รวมกันกับใครไม่ได้ซีเรียสวันเขาเป็นคนไม่ซีเรียสเรื่องแบบ
เทศกาล
วาระโอกาสเทศกาลมากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโอเคก็คุยกันแล้วว่าถ้าไม่มีอะไรไม่เราไม่รู้จะไปกันที่ไหนก็เราก็กินชาบูกันง่ายๆที่บ้านเราสั่งอะไรมากินกันอะไรอย่างเงี้ยง่ายๆก็ได้
เพราะทุกวันเป็นวัน
ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่อ่ะโอเคเป็น feel นี้นะง่ายๆบ้างไม่ได้จำเป็นจะต้องไปกินแบบ ที่ร้านอาหารอะไรตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยอืมเอาง่ายๆบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
กับคนนี้มองอนาคตร่วมกันไหม มองเห็นนะ
จริงๆแล้วอ่ะก็มองนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนที่ที่ที่เหมือนแบบที่รู้สึกว่าเรา เรามาเจอกันในช่วงเวลาเนี้ยมันเหมือนมันเหมือนเขา support เราในหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราเรามีเป้าหมายในการทำงานชัดมากขึ้นบางทีเราทำงานเราคบกับบางคนที่ ปัญหาเอาเพลงขึ้นเรา เราคบกับบางคนที่แบบ เรามีปัญหาเรื่องความรักมากชีวิตเราก็จะโฟกัสแต่ความรัก
อืม
แต่พอมันไม่ได้มีเรื่องอะไรเกี่ยวกับความรักให้เราจะต้องโฟกัสหรือมีปัญหามากอะเราก็พุ่งทุกอย่างกับงานเลยเพราะฉะนั้นปีนี้เกรซจะแบบลุยงานล้วนๆจะได้เห็นในบทบาทอีกหลายๆอย่างที่ยังไม่เคยเห็นอย่างนี้งานพิธีกรก็ทำเป็นครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าโอเคเราได้โฟกัสกับงานมากขึ้นก็ดีใจที่เขาแบบ support ในด้านตรงนี้อะไรเงี้ยไม่มีปัญหาเรื่องเวลาเลยเวลาที่ไม่ได้เจอกันเขาก็โอเคขับรถมาเจอกันหน้าบ้านขับรถมากินข้าวแถวบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าโอเค support ซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถือว่าลงตัวที่สุดเลยคนนี้
ฮั่นแน่ ก็ลงตัวค่ะถือว่าลงตัวเลยใช่
อนาคต ร่วมกัน
เป็นเรื่องของอนาคต อนาคตก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตไปแต่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้ค่ะตอนนี้ก็ยังสนุกสนานกับการทำงานอยู่พอเราออกมาเป็นอิสระแล้วก็เริ่มที่จะเหมือนเหมือนเราเริ่มเป็นคนใหม่อ่ะอืมเราเริ่มได้ทำอะไรใหม่ๆได้แบบว่าได้ได้ออกมาทำอะไรใหม่ๆได้เป็นตัวเองมากขึ้นได้ทำงานกับคนกลุ่มใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เริ่มเริ่มเหมือนเหมือนจุดไฟอีกครั้งหนึ่งอะเลยยังไม่ได้อยากคิดในเรื่องของการแต่งงานวางอนาคตชีวิตคู่อะไรอย่างเงี้ยเพราะเรายังไม่สามารถที่จะดูแลครอบครัวเราได้ได้ดีขนาดนั้นเลยตอนเนี้ย เกรซก็ยังออกมาทำงานทุกวันคุณพ่อมีถามบ้างอะไรเงี้ยเพราะคุณพ่อก็จะอายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยแต่เราใช่แล้วเราเป็นลูกคนโตด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะถามแหละว่าเออเออวางคิดอะไรยังไงไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าเราก็คิดไว้แต่ว่าอีกปีสองปีนี้ยังไม่ใช่แน่นอนเพราะว่าเรายังอยากที่จะทำงานอยู่แล้วเหมือนเราเริ่มมีไฟอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอยากที่จะลองทำอะไรที่เรายังไม่เคยทำแล้วก็มีอีกหลายอย่างที่กำลังเตรียมงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
คนโตด้วย เมื่อไหร่ ยัง
พอเราบอกไปปีสองปีพ่อว่าไงบ้างว่าไม่ใช่ปีสองปีมีถอนหายใจแรงๆไหม
เออ พอถอนหายใจ
ก็มีเฮ่อบ้างนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าเขาก็ไม่ได้กดดันนะคะคุณพ่อคุณแม่แบบเลี้ยงแบบไม่กดดันชีวิตเป็นของเราอะไรอย่างเงี้ยสบายๆเขาก็แค่แบบว่าเออ support อะไรอย่างเงี้ยให้คำแนะนำเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่ายังไม่ได้มีเซนส์ว่าจะสู่ขอแต่งงาน
ยัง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 ไม่มีแน่ๆภายในปีสองปีนี้
ฉันยังไม่
ไม่ได้เขียนข่าวแน่นอน บอกเลยยังไม่ใช่ อะไรนะคะ
แกน
อะอะไรนะ
ไอแกนไอแกนแต่งก่อนไหม
แกนแกนแกน
อุ๊ยอันนี้ก็ไม่รู้นะคะคุณก็ต้องไปถามเอาเองไม่รู้ไม่แกนเหรอแกนคิดคิดว่าไม่น่านะไม่น่าเหมือนกันเพราะตอนนี้แกนก็กำลังยุ่งออกซิงเกิลของตัวเองเพราะเขาเพิ่งออกมาแบบทำเองไงคะเขาก็จะยังยุ่งในอีกปีสองปีนี้แน่นอนไม่ใช่แน่นอนค่ะ
ไม่แซงพี่ด้วย
ไม่แซงห้ามแซงค่ะหยุ
เออ
ดนะ
เออ